สองวันมานี้นะครับเพื่อนๆครับ ผมได้คุยกับผู้เสียหายที่ถูกหลอกในลักษณะเดียวกันเป็นภัยออนไลน์ที่เกิดขึ้นนะฮะ คือมีผู้เสียหายคนหนึ่งเนี่ย เป็นชาวเมียนมาครับ เป็นแม่บ้านแล้วลาออกมา ออกมาแล้วก็ไม่มีงานทำต้องการหางานทำก็เลยไปไถหน้าฟีด Facebook ปรากฏว่าไปเจอเพจเพจหนึ่งฮะอ้างว่า หารายได้เสริมรายได้พิเศษ หลังจากนั้นคือว่ากดเข้าไปติดกับเลยฮะ ไปเจอกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยทำกลุ่ม Open Chat ขึ้นมาใน ไลน์นะ แล้วก็ลวงว่ามาทำภารกิจ กดรับออเดอร์สินค้าว่าอย่างนั้น ไปไปมาๆฮะ
แล้วเขาเองก็เห็น
เสียเงินไปเก้าแสนกว่าบาท อีกคนหนึ่งครับเพิ่งวันนี้คุยกันเป็นคนไทยฮะ
เอก
เสียหายไป หกแสนห้าหมื่น บาท ก็จากการที่ไถหน้าฟีดอยู่ เพราะผู้ก่อเหตุเนี่ยมันสร้างเพจขึ้นมาแล้วมันยิง ad โฆษณาฮะดังนั้นคนกำลังสนใจเรื่องอะไรเช่นหารายได้เสริมรายได้พิเศษอะไรแบบนี้ ติดกับครับ หากว่าคุณเจออะไรแบบนี้ฮะอย่าไปเชื่อนะฮะ ในนั้นจะชวนลงทุนมีการไซโคกันให้หลงเชื่อ นะครับ แต่ว่าเมื่อไหร่ตกเป็นผู้เสียหายแล้ว คุณต้องรีบแจ้งความครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม ต้องการเงินคืนนะ คุณรีบปริ้นเอกสารไปแจ้งที่สภ.หรือว่าสน.ในพื้นที่ เพื่อให้เขามีการอายัดบัญชีธนาคารนะครับ